สวัสดีค่ะ มาดูกันค่ะว่ากับข้าว เรามีอะไรบ้างวันนี้ผัดพริกหยวกค่ะ ใส่ไก่เนาะอืมอันนี้ก็ผัดแตงค่ะ ผัดแตงใส่ไข่ ไข่กับไก่ <laughs> อะไรเกิดก่อนกัน เกิดก่อนกันบ่เกิดก่อนกันบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เป็นอาหารทำกินง่ายๆเนาะ ผัดแตงเนาะใส่ไข่ ผัดพริกหยวกกับหอมใหญ่ใส่ไก่เนาะอืม อันนี้เป็นอาหารแต่ตอนบ่ายตอนเที่ยงเป็น เป็นเขาเรียกว่าอ่าของกินเล่นเนาะ เป็นไก่ทอดกับหอมทอดเนาะ อันนี้เพิ่งเอาขึ้นมาว่าจะตำข้าวโพดแต่เขาร้อนอยู่ยังบ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็แค่ถ่ายให้ดูเนาะว่ากับข้าวกับปลาทำอะไรง่ายๆทานง่ายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามานะคะ ในครัวเราในตู้เย็นเรามีอะไรจังสิค่ะ ง่ายเด้นี่ มีแตงมีไข่ว่าซั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยว่าซั่นว่า อืม อร่อยนะคะ ลองดูนะ อันนี้ก็พริกหยวกกับหอมหัวใหญ่แล้วก็ไก่เนาะค่ะเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ครัวบ้านๆที่เรามีนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะ มากินนำกันค่ะ